วัดเก่าแก่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ
เรื่องพวกนี้นั่นพูดยาก นี่เห็นไหมโชติช่วงชัชวาลเลย
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โด่งดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำครับ
เดี๋ยวดูธรรมะเสร็จเราก็ไป กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่า
ซึ่งมีผู้คนต่างหลั่งไหลมาสักการะขอพรขอโชคขอลาภกันมากมาย
แต่ปี06นะครับเนี่ยจะมีรูปหลวงพ่อกวยด้วยนะนี่ครับ
และที่นี่คือ วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สวัสดีทุกท่านครับมาวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยววัดที่กระแสอยู่ตอนนี้เลยนะชื่อว่าวัดคงคารามนะครับหรือว่าวัดเดิมบางนะครับอยู่สุพรรณบุรีแค่นี้เองครับก็ ขับมาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ100กว่าโลเท่านั้นก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับว่าบรรยากาศวัดจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ แต่วันก่อนเนี่ยโพสต์ต่างๆนี่เยอะมากๆเลยครับสำหรับวัดนี้ที่คนไปรอเช่าบูชาพระเนี่ยครับต้องบอกว่าโอ้โห ข้ามวันข้ามคืนเป็นหมื่นคนเลยครับซึ่งวัดนี้เนี่ยผม ได้ยินชื่อมานานนะครับ เพราะว่าจะมีเหรียญรุ่นหนึ่งที่เล่นหากันอยู่ปัจจุบันนะครับก็คือเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับออกวัดเดิมบางนะครับก็ สนนราคาตอนนี้ก็หลายหมื่นบาทเลยครับสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับว่าวัดเดิมบางเนี่ย มีอะไรน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปขอพรกันครับ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับวัดเดิมบาง โอ้โห นี่ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะเลยนะ ผมนึกว่าไม่มีคนนะวันนี้ นี่ครับ ก็ร่มรื่นดีนะ ก็มากราบขอพร ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่เลยครับวัดเดิมบางนี่ป้าย นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะ นี่วันนี้มีพุทธาภิเษกด้วยนะ นี่ครับ บวงสรวงนะครับ คนเยอะมากๆเลย นี่ครับ อยู่นี่พาเพื่อนๆมาถวายสังฆทานกันด้วยนะถวายสังฆทานได้เลยครับ
ค่ะด้านทานด้านในค่ะ
อันนี้
อันนี้ผ้าอาบน้ำฝน
เป็นยังไงครับ
นี่กระดาษทองคำที่อยู่ด้านในอะค่ะ ผ้าอาบน้ำฝนเราก็แล้วแต่ศรัทธาใส่พานให้หลวงถวายหลวงพี่
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธา
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
แล้วต้องไปห่มข้างบนไหม
อันนู้นห่มค่ะห่มผ้า อันนี้ผ้าอาบน้ำฝนมีพระสงฆ์นั่งอยู่ด้านในอะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมใส่ทีเดียวเลยได้ไหม
จ้ะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ธูปเทียนแพบูชาหลวงพ่อโตจ้ะ
ใส่ซองให้พระอาจารย์นิดนึง ดีถือกล้อง
ให้ป้าใส่ให้ใช่ไหม
ครับ ผมนึกว่ามีหน่อยเดียวนี่เยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะ อันนี้ธูปเทียนแพ
อ๋อนี่ครับเป็นธูปเทียนแพนะก็
บูชาหลวงพ่อโตก่อนนะคะแล้วก็ถวายผ้าอาบ
บูชาหลวงพ่อโต
อันนี้ถวายผ้าอาบน้ำฝน
พระอาบน้ำฝนนะ
ค่ะถวายพระเดี๋ยวคุณพี่นำจ้ะ
อ่ะ อันไหนถวายพระ
อันไหน เนี่ยถวายพระ
อ๋อนี่ถวายพระ
อันนั้นบูชาหลวงพ่อโตค่ะที่
เอาบูชาหลวงพ่อโตก่อนเนาะโอเค
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาบูชาถวายหลวงพ่อโตก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ครับ
หนูลูกอันนี้ห่มผ้าลูก
ครับ ห่มผ้าข้างบนฮะอ๋อ
ค่ะ
นี่อันนี้มีผ้าห่มถวายหลวงพ่อโตด้วยนะครับนี่ฮะ
นี่ใบขอขมากรรมนะคะลูก
ขอเข้ามาครับอันไหนก่อนครับเนี่ยคุณป้าโทษทีเยอะจังเลย
ขอขมากรรมเสร็จ
อ๋อโอเคไปห่ม
แล้วหนูก็ท่องคาถาหลวงพ่อโตด้ามสีชมพูแล้วก็คาถาห่มผ้าลูกแล้วก็ขึ้นไปด้านบนลูก
ครับ อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาทำบุญกันนะ
เดิมบางหรือว่าวัดคงคารามนะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ในตำบลเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับสำหรับประวัติวัดเดิมบางนี่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2425 ครับ ต่อมาในปี 2451 ครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ได้เสด็จมาประทับที่หน้าวัด และ พระราชทานนามใหม่ว่า วัด คงคารามครับ
เดี๋ยวเรามาถวาย นี่ครับ พระห่มหลวงพ่อโตวัดเดิมบางนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ถ้าหนูไม่เห็นหนูก็หยิบอันสีขาวสีน้ำเงินได้เลยลูก
นี่ครับเป็นบันได นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาห่มผ้ากันนะ นี่ห่มเสร็จแล้วครับสาธุสาธุสาธุ โอ้โห นี่ภาพเก่าตั้งแต่136 ปีนะโบสถ์นี้นะครับอาจารย์ โอ้โห
ฮัลโหลครับ
136 ปีแล้วนะครับ หลวงพ่อโตวัดเดิมบาง
ฮัลโหลครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถวายด้วยกันนะ
ถวายผ้าอาบน้ำฝน
แล้วก็มีถวายสังฆทานนะอาจารย์
โยมต้อง อันนี้ถวายผ้าอาบน้ำฝน
อ๋อ
ใช่ต้องเข้าพรรษา
ครับ
โยมถือไว้ก่อนตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาปะริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปะติคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะละตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
นี่ หลวงพ่อแบนปาสาธิโกนะครับ เดี๋ยวเราพาไป กราบนมัสการหลวงพ่อกันครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อแบนปาสาธิโกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ หลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ นี่ <coughs> หลวงพ่อแจ่มนะครับนี่ครับที่ระลึก ในงานทอดกฐินวัดเดิมบางนะครับนี่ตั้งแต่ปี06นะครับเนี่ยจะมีรูปหลวงพ่อกวยด้วยนะนี่ครับ แม่นี่ครับโอ้โหเก่าแก่เลยนะ นี่เลยครับพยันวันก่อนที่ มีคนมารอเป็นหมื่นเลยนี่นะ เป็นหมื่นเลยนะพี่ นี่ อันนี้เป็น อ๋อนี่ครับ ที่ระลึก งานทอดกฐินประจำปีนะ อ๋อเป็นออก ส่งย้อนยุคหลวงพ่อกวยวัดเดิมบางนะ นี่ ก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆนะครับ นี่วันธรรมดาคนยังเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
ถ้าเป็นวันที่ ท่านครูบาอยู่ก็จะเยอะเยอะประมาณนี้ครับ
วันนี้ติดงานนะผมไม่ได้กราบครูบาเลยถ้าครูบาก็คนเยอะอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห เขาเรียกนี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายข้างบนกันดีกว่า นี่ นี่ ป้าตรงไหนครับที่บอกธรรมะเป็น100 ปีอันนู้นเนาะ อันไหนครับ อันนี้ฮะ อ๋อแสดงว่าเขาบูรณะใหม่แล้วใช่ไหม ฮะสีเดิมๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหนี่ครับ นี่ สวยมากเลย อะไรนะครับป้า โอ้โห
บารมีเราห้า
โอ้โห
ทองพวกอะไรไม่ได้บูรณะเลยค่ะ
สมบูรณ์ดีนะผมว่านะ ครับ เราไม้ยาวไป นี่ครับจะเขียนเลยนะครับว่า เริ่มสร้างเมื่อพ.ศ. 2458เลยนะ สำเร็จเมื่อพ.ศ. 2466นะ
อืม
ใช้เวลา6 7 8 ปี 9 ปีเลยนะเนี่ยกว่าจะเสร็จนะ ก็เป็นงานศิลป์สมัยก่อนเลยนะ นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมมีเขียนไว้เลยนะ
เมื่อก่อนจะเทศมันต้องขึ้นมาข้างบนนะ
เนี่ยถ่ายป้าดีกว่าเมื่อก่อนยังไงนะป้า
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยพระก็จะเทศเนี่ยเขาจะขึ้นไปเทศอยู่ข้างบน
โอ้สมัยก่อนเนาะ
ใช่
โอ้โหหลวงพ่อต้องแข็งแรงพอสมควรนะเดิน <laughs> โอ้นี่หลายขั้นนะเนี่ย
ใช่
สมัยก่อนนะต้องอยู่สูงเนาะ
สูงขึ้นไปเทศบนธรรมาสน์ข้างบนเลย
สมัย อ๋อ
ไม่เกิดทันเนี่ย 74แล้วเนาะ
ป้านี่ 74แล้วอ่ะธรรมาสเก่ามากเลยนะก็ นี่ครับ
เนี่ยพญาครุฑไม่ได้ ซื้อ
คุณป้านี่ก็เป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับ
ใช่
นี่ฮะ
บ้านอยู่ติดวัดด้วยช่วยวัด
อยู่นี่เลยนะอ๋อครับ นี่ข้างหลังยังเนี้ยเขาละเอียดไหมงานสมัยก่อนนะข้างหลังยังเป็นองค์พระอยู่ข้างบนเลยนะเห็นไหม
อืมใช่ อืม
วางเป็นทีละชิ้นนะไม่ได้แกะนะครับนี่
ขออนุรักษ์ไว้
แหมถ่ายขึ้นไปไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตยืนสูงๆทำได้ไหมยืนสุดแล้ว นี่แหมให้เพื่อนดูรอบๆนะ นี่ครับ ค่อนข้างสูงเลยนะผมบอกก่อนเลย คือพระสมัยก่อนเนี่ยถ้าขึ้นไปนี่ต้องบอกว่า แข็งแรงนะ <laughs> โอ้ไม่แข็งแรงขึ้นไม่ไหวนะเนี่ย นี่ครับ
แล้วก็จะเทศไทยก็
เวลาขึ้นไปเทศหลวงพ่อ
ต้องเทศขึ้นบนธรรมาสน์
ยุคก่อนๆก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นไปบนธรรมาสน์นะนี่ฮะ
ใช่
ต้องบอกว่าสมัยนี้แทบไม่เห็นแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มี100 ปีแล้วค่ะ100 ปีกว่า
100 ปีแล้ว ก็ขอบคุณคุณป้ามากนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยวเรามา ดูมุมมองด้านบนของ ทางวัดดูมั่งนะนี่ครับ แม่นี่เลย นี่ นี่ครับ นี่ระฆังนะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายมุมมองด้านบนของวัดเดิมบางนะโอ้ที่นี่ก็กว้างขวางดีจังนะ นี่ครับพระอุโบสถที่เรามาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูธรรมะเสร็จเราก็ไป กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่านะ นี่จะเป็นเรือนไทยนะครับนี่โอ้โหเพียบเลย สงสัยมากราบรอเจอพระอาจารย์นะ โอ้นี่ไงจุดรับบัตรคิวเจอมือนะโอ้โหคนเพียบเลย นี่ครับเต็มเลย เยอะนะวันนี้ นี่ เป็นเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ วัดเดิมบางคงคารามนะนี่ครับ นี่ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า นี่ครับเป็นเรือนไทยนะ โอ้โหคนเยอะจริงๆ ขนาดวัน ธรรมดานะครับนี่ นี่ครับเรือนไทย นี่เลย นี่ครับ โอ้นี่เป็นพ่อปู่ชีวกนะครับ นี่ แม่วันนี้ผมกะตั้งใจมาแป๊บเดียวนะโอ้โห มีที่ถ่ายทำเยอะมากเลยนะครับสำหรับ วัดเดิมบางนะ นี่ครับ โอ้นี่เป็นเสด็จพ่อร.5นะครับนี่ นี่ครับ โอ้นี่ครับ ผมพา เที่ยวชมบริเวณรอบๆนะครับ นี่โอ้โหนี่ครับหลวงพ่อกวยนะ นี่ครับ นี่ครับ อ๋อนี่ครับ มาอีกที่หนึ่งนะ อ๋อนี่มีพระพุทธบาทด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ ก็มีพระนะครับ โอ้มีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับนี่ฮะ โอ้นี่เป็นรูปเก่าๆนะนี่ครับ เป็นของโบราณนะโอ้โหนี่ก็เก่าเลยนะ นี่ครับ เป็นรูปเก่าๆของทางวัดนะครับ ก็เก็บอนุรักษ์ไว้ ให้ชมกันนะนี่ครับ นี่ครับ วัดเดิมบางสถานที่ประทับเมื่อครั้งประพาสต้นนะครับก็นี่ครับ นี่โอ้โหนี่ธรรมะที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่ ก็ยังเก็บรักษาสภาพเดิมๆไว้เลยนะ โอ้เป็นวัดหนึ่งวัดนะครับที่เพื่อนๆน่ามาเที่ยวนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีอะไรนะครับนี่เยอะมากเลยนะครับนี่ เป็นตะเกียงเก่าๆนะ นี่รูปเก่าๆ
เขาไม่เอาไปขายเพราะว่าข้างล่างเขาไปขายเพราะว่าที่เขาอยู่รวมใจเนาะ มันก็ไม่กล้าไปขายคนเขาจะว่า
เป็นตู้นะครับ
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พระครูก็ไม่อยู่เอาห้าคนได้ปะ
โอ้นี่ รูปเก่าๆของทางวัดเขาเก็บรักษาไว้นะ
ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนะครับ นับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ หมายถึงเป็นราชาแห่งโภคทรัพย์สมบัติความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ที่สำคัญใบหน้าทองคำบันดาลพลังนะสายเสน่ห์เมตตามหานิยมแก่มนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ใครมากราบไหว้นอกจากจะได้โชคลาภสมปรารถนาแล้ว ยังได้พลังเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ ดุจได้รับพลังวิเศษณหน้าทองจากปู่ท้าวเวสสุวรรณอีกด้วย จัดสร้างโดยครูบาวชิรินทร์นะครับ สร้างถวายเพื่อประดิษฐานไว้ณวัดเดิมบาง สาเหตุที่สร้างเป็นหน้าทองคำเนื่องจากหลังพิธีเททองท้าวเวสสุวรรณแล้ว ครูบาได้นิมิตฝันว่า ได้ยินเสียงดังขึ้นว่าใบหน้าฉันเป็นทองคำนะ หน้าทองจึงเป็นปฐมเหตุให้สร้างครับ
ไปก็จะไม่มีซื้อจะไปลาวเลยฮานอยเลย ลาวอ่ะ จ้า
นี่เลยต้องจัดเลยดอกใหญ่เลย
โอ้ 500 นู่น
ดอกใหญ่เลยค่ะ
กี่บาทครับป้า
500
โอ้โหนี่อันนี้พอแล้วพอแล้ว
ป้าอันนี้หนู
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้หนูขอแถม
เท่าไหร่ครับเนี่ย จำนวนเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
โอเคแม่
ก็บอกใหญ่เลยก็500
ขอใส่ตู้นะ
ตู้ต่อตู้ได้
จ้าอย่าลืมนะคะ
นี่
ต่อตู้เลยค่ะ
ใหญ่ก็ต้องปัง
โอ้โห อันนี้คืออะไรครับนี่
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคอ๋อเล่นหวยไม่เป็นนะ
ดอกไม้หนึ่งพานสวยๆ
เอาหน้าถูกละ500เบิ้ล 2 อันเลยนะ
เดี๋ยวขอเก็บ
เก็บให้ดีกัน
ดอกไม้หนึ่งพานค่ะ
เบิ้ล 500 2 อันแล้วพอหน้านะ
จริงป่ะ
ทูบ
ถ้าถูก
เดี๋ยวรอบหน้ามาเลยแม่จัดหนักๆเลย
เสียงทายนี่ นี่ ทูบเสียงทายพานจ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อันนี้อะไรครับ
มานี่มานี่
ไอ้นี้ทุบตัวเลขสี่ตัว
แล้วไปปักตรงไหนอะคุณป้า
เขามีนู่นนะจ๊ะอ่ะ
ก็ได้ที่เนี่ยปักที่ตรงเนี้ยนะ
ฝากไป
ได้ครับได้ครับ
ได้ลดได้ไม่แพงจ้ะ
อันนี้จุดตรงนู้นเนาะ
เอาดอกไม้ไปด้วยจ้าลืมเลยนะ
โอ้โหถือไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ
ได้เลขแล้ว
แหมนี่เลย <laughs> ทีเด็ดเลยนะผมกลัวมือ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวหนูลดให้
แหม สงสัยจะถูกเนี่ย ถ้าเดินกลับไปแล้วเราจำได้ไหมของเราอันไหน ฮะจำมุมไว้นะ อุ้ยติดแล้วเป็นไง ยังพรึบเป็นไง ผิดกันนะธรรมดามันผิดกัน เรื่องพวกนี้ต้องพูดยาก นี่เห็นไหมโชดช่วงชัชวาลเลย เอาดีของผมไหมโอ้ยเขาห้ามต่อกัน นี่ครับโอ้โหสุดจัดเลยนะ
ไม่เธออยู่นี่นะเนี่ย
ไหนอะ
เปล่าค่ะ
ป้าอย่าแอบดูของผมนะ
มันเห็นเองใช่ไหมล่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นไง
อันนี้แอบส่องเข้าไปล่ะ
โชดช่วงชัชวาลเลยนะ เดี๋ยวเราไปบูชา ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ นี่เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสะทิสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มากราบขอพรแล้วก็มาท่องเที่ยวในวันหยุดนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทรได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม